แล้วก็ได้เวลาอัญเชิญ 1 2 3 4 จงออกมาปกป้องพ่อซะโกเลมตัวแรกของพ่อโอมเพียงเอาล่ะทุกคนมาต่อกันใน part ที่14นะครับ part ที่13เนี่ยเราสร้างบ้านทำนู่นทำนี่ไปเยอะมากส่วน part ที่14ก็จะตื่นเต้นกับ part ก่อนหน่อยก็คือเราก็จะสร้างบ้านเหมือนเดิมแหละ <laughs> แต่ว่าใน part นี้เนี่ยผมจะทำการออกไปสำรวจพื้นที่ให้กว้างขึ้นนะครับรวมถึงหาวัตถุดิบต่างๆเพื่อกลับมาพัฒนาบ้านผมด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความแตกต่างขึ้นมานิดนึงแต่ก่อนจะไปทำรั้วก่อนทำรั้วให้มันสูงๆไว้ก่อน จะได้สร้าง iron golem เอ้ยเอ้ยเอ้ยลูกผมนั่งได้ไงเดี๋ยวต้องไปฟาร์มเหล็กเพิ่มด้วยผมจำได้ว่าบนเทือกเขาฝั่งนู้นเนี่ยมันมีกองเหล็กอยู่แบบจำนวนมหาศาลเลยไอ้เฮ้ลูกพ่อพ่อไม่อยากผลักลูกอะลูกมาอยู่ตรงนี้ก่อนมา อยู่ตรงนี้ก่อนเอาหายไปไหนวะขอทำรั้วก่อนนะอยู่ดีๆนะลูกพ่อ เดี๋ยวต้องทำรั้วด้านหน้าอีกรั้วตรงนี้ยังไม่พอ ปึ๊บ โอเค ตัวนี้ผมก็คงต้องพัฒนาทำทางขึ้นทางลงใหม่ด้วยแหละกระจกเผาไปถึงไหนแล้วเพิ่งได้27อันเหล็กผมมีทั้งหมดอยู่แค่32อันเองน้อยอยู่เดี๋ยวเราทำที่ขุดเพิ่มแล้วกันเราต้องไปขุดกระจกเพิ่มทำมา อันเดียวผมไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นหรอกไป อะไรอะไร ขู่อะไรลูก มีอะไรอยู่ในบ้านพ่อเหรอมันมีอะไรอยู่ในบ้านพ่อหรือเปล่าลูกทำไมขู่อะไรกันอย่างนั้นนะเอาซะหล่อนเลยนะลูกเอ้ยเก็บเกี่ยวผลผลิตมัน ต้องขยายไร่มันด้วยมันเผาก็เป็นอาหารชั้นดีในการเอาชีวิตรอดโหได้มันมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยตึ๊ดไปเอาดินเพิ่มก่อนผมจะขยายฟาร์มมันผมแป๊บหนึ่งนะครับก่อนที่จะไปสำรวจด้านนอกขยายฟาร์มมันก่อนเอาดินตรงนี้แล้วกันมันจะได้แบบพื้นมันจะได้เสมอเสมอกัน โอเคเดี๋ยวเราไป ปลูกมันกันก่อนไปแล้วกันเอาข้าวให้น้องไก่ก่อน ขยายเผ่าพันธุ์กันมาเยอะๆนะน้องไก่ ขู่อะไรล่ะ มันไม่เห็นมีอะไรเลยทำให้ผมหลอนตลอดเวลาเลยนะ หมาพวกนี้ ปึ๊บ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 ผมจะทำตรงนี้ให้มันเป็นฟาร์มมันใหญ่ๆเลย ต้องเว้นที่ไว้ให้น้ำมันเข้ามาด้วย
อะไรลูกพ่อ
เห่าอะไรนักหนาลูกพ่อ
มันไม่เห็นมีอะไรเลย มาหาอะไรนักหนา ตึ๊ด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  มันฝรั่งปึ๊บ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 
โอเค อู้ไล่มันไล่ข้าวเราเริ่มโตขึ้นทุกวันทุกวันแล้ว ทีนี้ผมก็จะไปทำการฟาร์มเหล็กนะครับทุกคน เก็บ emerald เก็บ name tag ไว้เผื่อเราตายที่ขุดเรายังมีเหลือๆอยู่กับข้าวก็ยังเหลือๆอยู่โอเคไปขู่อะไรลูก ตัวนี้ผมรู้สึกว่าลูกผมจะได้รับ damage เยอะแล้ว ย้ายตัวไปแล้วกันอันนี้มากับพ่อสัก2ตัวทำการไปหาเหล็กกันทุกคน ไปหาเหล็กกันข้ามภูเขาไป ไปเอาเหล็ก ใหญ่สวยงามตื้อใช้เวลาเดินทางสักแป๊บหนึ่งก็น่าจะถึงที่หมายของเราเอ๊ะเดี๋ยวนะตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเหรอเนี่ยผมคิดว่ามันกำลังกลางวันอยู่ถ้างั้นผมกลับไปนอนก่อนแล้วกันกลับไปนอนก่อนแล้วผมค่อยเปลี่ยนเป็นไปพรุ่งนี้แทนแล้วกันเพราะมันกำลังจะมืดแล้วครับไปตอนมืดมันไม่ดีแน่นอนเดี๋ยวเจอ monster แปลกๆซึ่งยังไม่อยากเจอตอนนี้นะไว้ไปตอนกลางวันดีกว่ากลับมานอนก่อนลูกพ่อพรุ่งนี้เราจะได้ออกกันแต่เช้า ต้องทำประตูมาใส่ตรงนี้ด้วยดินตรงนี้เหลือ กันลูกๆผมเหยียบ รอมืดครับรอมืดแล้วเราก็ค่อยนอนทีเดียวปลูกเบอร์รี่ไว้รอบนอกบ้างก็ดีพวก monster จะได้ไม่ต้องมายุ่งกับเราบริเวณที่มีเบอร์รี่ โอเคนอนกันก่อนมืดแล้ว โอเคตอนเช้าเราค่อยไปกัน เช้าที่สดใส ไปกัน ออกตามหาเหล็กกัน ว่าไงลูกออกตามหาเหล็กกันผมว่าผมน่าจะต้องทำสะพานเชื่อมด้วยนะเนี่ยทำทางที่มันแบบเดินตรงหลังบ้านแล้วทะลุไปเขาได้เลยอ่ะเดี๋ยวไว้ผมมีเวลาว่างๆเดี๋ยวผมจะมาทำแล้วกันไว้หาทรัพยากรไว้ทำไมวันนี้หมอกลงเนี่ยแปลกจังสภาพอากาศวันนี้หมอกลงทำให้การมองค่อนข้างลำบากแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาในการไปหาเพชรของเรานะเอ้ยหาเหล็กเอามาลูกพ่อหมอกมันหนามากเลยนะตามพ่อมาติดๆนะลูกเราอาจจะหลงกันได้ก็ได้นะถือดาบไว้ก่อนเผื่อเจอตัวอะไรมาทำร้ายลูกๆผมจะได้ปกป้องลูกๆผมทันเนี่ยตัวเราพอเต็มไปด้วยชุดเกราะเหล็กนี่มันก็รู้สึกดีเหมือนกันแต่จะดีกว่านี้ถ้าเป็นชุดเกราะเพชรก็ค่อยว่ากันสักวันที่ประมาณ40ค่อยไปหาเพชรก็ได้ยังไม่ได้รีบร้อนในการเอาเพชรขนาดนั้นเหมือนว่ามันจะอยู่แถวๆนี้นะภูเขาที่ผมมาเอาเหล็กตอนนู้นนี่ไงน่าจะเป็นเขาลูกนี้หรือเปล่า ว่าไงน้องแกะแกะเยอะจัง ขอขนหน่อยแล้วกัน ไหนล่ะ โอ๊ยหมอกก็ลงหนาเหลือเกิน นี่ไงถึงแล้วครับผมจำได้ว่ามันจะมีพวกแพะอยู่นี่แหละภูเขาที่เราตามหายังเหลือทั้งเหล็กทั้ง emerald นะเหลือเยอะเลยที่ผมยังไม่ได้ขุดไปไหนจะเป็นพวกถ่านอีก อ๋อแมลงวัน แมลงวันกัดมาลูกพ่อ เออ มา อะไรอะไม่ได้เอาดินมาด้วยนี่อ๋อนี่ไงดิน ตึ๊บจะได้ขึ้นง่ายๆมาทีนี้ก็มองหาเหล็กครับเอาถ่านไปด้วย ถ่านก็ใกล้หมดแล้วผมว่าถ้าขึ้นไปบนยอดเราอาจจะเห็นเหล็กได้ง่ายขึ้นก็ได้ขึ้นไปดูบนยอดก่อนแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เหล็กจ๋าเหล็กโหมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอผมจำไม่ได้ว่ามันใหญ่ขนาดนี้นะนี่ไงเหล็กเจอละ หนึ่งก้อนมีข้างล่างอีกเพียบเลย อ้าว Herobrine มาหาเรา ไม่สนใจอ่ะขอเอาเหล็กก่อนแล้วเวลานี้สนใจแต่เหล็กจะไปทำ iron golem ไว้ที่บ้าน เอาทั้งเหล็กเอาทั้งหิน เอาทั้งถ่านเอาให้หมดเมื่อกี้นี้เหมือนจะเห็นอยู่ตรงนี้นี่ไงกองเบลเลอร์เลยให้ได้สักประมาณ 30-40 ก้อนนะผมค่อยกลับโอ้โหเหล็กเยอะมากตรงนี้อีกมี emerald ด้วย emerald มีข้างบนอีกเหล็กเพียบบอกเลยว่าจุกๆภูเขาลูกนี้นี่อุดมไปด้วยแร่ธาตุอย่างดี ถ่านจ๋า ข้างล่างนี้น่าจะมีอีกขี้เกียจปีนขึ้นไปบนเขาอะ นู่นไงเหล็กเพียบเลยอะถ้ามันมีเพชรผุดขึ้นมาด้านบนอย่างนี้บ้างก็ดีสินะจะได้หาง่ายๆ หาอะไรล่ะลูกมันไม่มีอะไรหรอกบนเขาลูกเนี้ยถ้าจะมาหาเราก็คงมีแต่ Herobrine นั่นแหละ มันมีอะไรทางนั้นน่ะทำไมหมาผมดูสนใจทางนั้นเป็นพิเศษโอ้ยมี emerald ด้วย พังแล้วไม่เป็นไรมีอีกอัน พระอาทิตย์ยังไม่ตกฟาร์มต่อได้อยู่ทำไมลูกๆผมดูสนใจทางนี้จังเลย โอ้ยมีเหล็กตรงนี้อีกเพียบเลยโอ้ ฟาร์มทีนึงคือจุกผมบอกเลยน่าจะได้ iron golem สัก2ตัวอยู่หรอกผมว่า โอเคทางนี้เป็นอะไรอ่ะ อุ้ยเป็นถ้ำอ่ะทุกคน คืนนี้ผมอาจจะได้ฟัดกับพวก ซอมบี้สักหน่อยนะผมอาจจะกลับไปบ้านผมช้าแน่ๆเหล็กเยอะมากเลยทุกคนดูดิโคตรเยอะ ผมได้มา51ก้อนแล้วอะตอนนี้เกินที่ตั้งเป้าไปแล้วแต่มันเจอเรื่อยๆขออีกสักหน่อย ตรงนี้ก็เป็นฐาน พระอาทิตย์เหมือนใกล้จะตกแล้วนะครับทุกคน อ้าวเต็ม เอ๊ะคืออะไรอะผมเจออะไรโดยบังเอิญอีกแล้วครับทุกคนมันมีอะไรแปะไว้ตรงเสาไม้แล้วทำไมเสาไม้พวกนี้มันถึงไม่มีเฮ้ย นั่นอะไรอะปราสาทเหรอเสาไม้พวกนี้ทำไมถึงไม่มีต้นไม้ผมเจอปราสาทด้วยปราสาทใหญ่ซะด้วยเอาละผมว่าละมันจะต้องเจออะไรดีๆแน่ๆเลยเรามาแถวนี้ปราสาทเหมือนที่เราเคยเจอเลยในนี้จะมีของดีอยู่นะถ้าผมจำไม่ผิด ไม่เป็นไรหรอกคืนนี้เราค้างข้างนอกสักคืนก็น่าจะไม่เป็นไรหรอกมั้งทางเข้าอยู่ไหนนะหาทางเข้าก่อนเดี๋ยวผมค้างที่นี่สักหนึ่งคืนน่าจะไม่เป็นอะไรเพราะว่าจำได้ว่าในนี้มันค่อนข้างจะเป็นมิตรกับเรามันจะมีวิลเลจเจอร์อยู่ตัวหนึ่งด้านบนซึ่งเขาไม่ทำอะไรเราแต่ไม่รู้ว่าที่นี่จะเหมือนจะตกใจ อ๋อเนี่ยมันคืออะไรไม่รู้อะแต่ผมมี emerald ไม่พอดิ มี ยา potion ว่าไงเพื่อน มีหนังสือเก็บยา potion ไปก่อน ใยแมงมุมโอเคเราอยากใช้อยู่อันนี้ไม่รู้เป็นหยดเลือดเหรอผมเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ว่าไงเพื่อน บล็อก stone งั้นเหรอบล็อกหินเราจะมาใช้ทำอะไรได้ล่ะอยากพานายกลับบ้านมากเลยอะแต่เราไม่มีเรือดิรอบๆนี้มันมีอะไรที่ผมพลาดไปหรือเปล่านะ ด้านบนนั้นเหมือน จะมีอะไรเดี๋ยวผมขอปีนขึ้นไปดูสิ อะไรเราจะมาดันเราออกทำไมล่ะเพื่อน เราแค่จะขึ้นไปดู ว่าข้างบนนั้นมีอะไร มีโซ่อย่างเดียวแล้วก็ ท้อสีฟ้าไม่น่าจะมีอะไรมากกว่านั้นแล้วนะเราไม่มี lapis เลยอะ นายไม่มี lapis เหรอเพื่อนตอนนี้น่าจะมืดแล้วนะผมว่าผมสามารถนอนที่นี่ได้หน้าตาวิลเลจเจอร์คือมันไม่เป็นมิตรเลยนะทุกคนอ๋อยังไม่มืด ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีห้องลับหรือว่ามันมีห้องลับหรือเปล่าผมลองดูแล้วกันไม่น่ามีนะ ไม่น่าจะมีห้องลับแล้วบนหลังคาล่ะ เฮ้ย บนหลังคานี่ไม่แน่ มาแล้วต้องสำรวจให้หมด มีโซ่ มันสูงเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย โอเคเหมือนจะไม่มีอะไรที่น่าประหลาดใจเปล่า ชั้นบน โอเคผมขึ้นมาถึงชั้นบนสุดแล้วไม่มีอะไรเอ๊ะตรงนั้นมีสัญลักษณ์ตัวหนังสือด้วยเหมือนกับที่แถวบ้านผมเลยที่โฮโลไวมาทำสัญลักษณ์ไว้แต่ว่า กลับลงไปข้างล่างก่อนกลับลงไปข้างล่างก่อนดีกว่า ว่าไงเพื่อนคืนนี้เราขอยืมที่นอนนายหน่อยนะคงไม่เป็นไรใช่ไหมนอนไม่ได้ว่ะ นอนไม่ได้เราทิ้งซากุระจะลองทุบเตียงดูเอาเตียงวางใหม่ตรงนี้สิ โอเคนอนได้ละ เฮ้ยมาทำอะไรเราอะนายอะป่ะเราจะไปกับเราไหมล่ะวิลเลเจอร์กลับบ้านดีกว่าเราได้เวลากลับบ้านไม่ได้มีอะไรที่มันน่าสนใจมากว่าไงเตี้ยว่าไงเตี้ยว่าไงเตี้ย กลับบ้านเราครับทุกคน มีรังผึ้งด้วยไม่มีโหลเปล่า ไม่อยากกินยา potion ด้วยสิโอเค ไอ้บ้านพวกนี้เหมือนจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเราสักเท่าไหร่กลับบ้านเราดีกว่าทุกคนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดผมปักทอดไว้ตรงไหนวะเนี่ย ทางนี้มั้ง น่าจะมาจากทางนี้แหละ <laughs> นี่ไงทอสผม ขึ้นไปทุกคน กลับบ้านกันไม่อยากอยู่แถวนี้แล้วได้เหล็กมาเยอะมาก แต่ผมว่า แถวนี้น่าจะมีอะไรให้เรา ไปสำรวจได้อีกนะเจอทั้งเหล็กเจอทั้งอะไรแต่ผมไม่ขอสนใจเหล็กแล้วตอนนี้ ขอกลับบ้านละกลับบ้านกันไม่เอาแล้วลงแล้วเหล็ก ได้มาเยอะมากแล้ว เอ้า ดิน ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห มองไปก็มีแต่เหล็กตรงนี้ขอแวะเอาหน่อยแล้วกัน ไหนๆมันก็จะ เยอะล่อตาล่อใจขนาดนี้นะ เอาก็ได้ กะว่าจะพอแล้วนะเนี่ย กะว่าจะไม่โลภแล้วนะเนี่ยแต่มันเยอะเกินอ่ะ ขออีกสักนิดแล้วก็กลับบ้านไปกันลูกพ่อ โอ้โหถ่าน สักสแต็กหนึ่งก็ดีแวะขุดถ่านละเอานู่นเอานี่เอาไปเรื่อยสักพักปลดเขา สักหนึ่งสแต็ก โอเค <coughs> ไปกลับของจริงแล้วกลับของจริงแล้ว เจออะไรก็จะไม่หยุดละไปเรื่อยๆละแต่ทางนั้นก็น่าสำรวจว่ะ <laughs> แต่ทางนั้นก็น่าสำรวจว่ะไปดูแป๊บหนึ่งก็ได้ไหนๆก็มาละไม่เสียหายหรอกอู้ emerald นี่ไง ดีนะที่เราเดินมาไม่งั้นเราไม่เห็น emerald นะเนี่ย ขี้เกียจขุดอะเยอะจนขี้เกียจขุดอะเหล็ก แถวนี้มีอะไรไหมเอ่ย ไม่มีแต่ผมว่าภูเขาแถวๆนี้รูปทรงมันค่อนข้างประหลาดอะ มันเหมือนกับว่าเคยเป็นพวกบ้านมาก่อนอะเป็นพวกบ้านเป็นพวกปราสาทมาก่อน ผมว่ามันค่อนข้างประหลาดเลยแหละคงคิดไปเองแหละ นู่นอะเทือกเขาพวกภูเขาตรงนั้นอะผมก็ยังไม่ได้ไปสำรวจเพราะว่าหิมะมันเยอะมากครับ เรามีสิทธิ์ที่จะแบบตกลงไปใน โอ้โหในหลุมหิมะได้ง่ายมากๆไอหลุมถ้ำพวกนี้ก็เช่นกันอย่าล่วงนะอย่าล่วงนะลูกพ่อ อย่าล่วงนะโอเค ไปฮึบ อึบ นี่หมาเราไหม อันนี้ไม่ใช่หมาเรา แต่เรามีกระดูก5 อันกลับบ้านกันไหม อุ้ยทีเดียวติดเลยกลับบ้านกัน ได้สมาชิกมาเพิ่มด้วยตัวหนึ่ง ผมมีหมาเยอะๆที่ผมก็ไม่กลัวอะไรละอ้าวสวัสดีน้องแกะเอาขนมานี่ โหได้ทั้งเหล็กได้ทั้งถ่านแถมได้หมากลับบ้านด้วยตัวหนึ่ง โอ้ยแกะอีกตัวหนึ่งขอขนหน่อยครับขอขนหน่อย เอ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปขอขนก่อนอู้ได้3 อันโอเคอันนี้กลับบ้านได้ของจริงแล้วครับทุกคน แวะชมวิวชมบรรยากาศ แต่พอผมออกจากบ้านเนี่ยผมสังเกตได้ว่า Herobrine ไม่ค่อยตามผมนะ มันก็อาจจะมีโผล่มาบ้างนะครับ แต่มันไม่ได้แบบมาบ่อยเท่ากับตอนที่ผมอยู่กับบ้านอะตอนผมอยู่บ้านนี่คือแบบมาหาผมถี่มากแต่พอผมออกมานี่ไม่ได้เจอ Herobrine เจอแค่ครั้งเดียวว่ะไอสัญลักษณ์ตรงข้ามปราสาทที่เราไป ค้างแรมมาเมื่อคืนนี้ก็มีสัญลักษณ์ของ Herobrine แสดงว่า Herobrine อาจจะเข้ามาหาเราตอนกลางคืนก็ได้แล้วก็ทิ้งสัญลักษณ์ไว้ กลับมาพร้อมกับเหล็กที่เฟื่องฟูเต็มไปหมดระหว่างนี้ก็จะถึงบ้านละ เอาไม้หน่อยละกัน เอาไม้สักนิดละกัน ไหนๆก็จะถึงบ้านละ ทำประตูทำรั้วทำกระจก ก็เสร็จ เอานี้ทิ้งไป โอเค เอาล่วงอีก ถึงบ้านแล้ว ในที่สุดก็ถึงบ้านสักที สั่งลูกๆนั่งก่อนแล้วกันนั่งซะลูกๆหูหมาผมเยอะมากเลยตอนนี้ <laughs> หมาผมเยอะมาก แบบโคตรเยอะน้องไก่ มาเอาข้าวไปกิน โอเค ฮึบฮึบ เก็บไข่ไก่ก่อน4 ฟอง โอ้ได้ตัวหนึ่ง ถือว่าโอเค เอาออกมาทำไมล่ะมานี่กลับเข้ามา โอเค กระจกแล้วเราก็เผาเหล็กต่อเลย โหเหล็กเยอะมากเอมเมอรัลตอนนี้มีทั้งหมดกี่เม็ดแล้วเอ่ยเรา มี11 เม็ด เอากระจกไปติดกัน ฮึบ เอา ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้ด้วย อัน ตึ๊ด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  โอเค แล้วก็ครับประตู อุ้ยประตูมันดูน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้อะประตูเนี่ย โอเค ปักทอสักหน่อย เรียบร้อยครับ เหลือรั้วด้านบนที่เรายังไม่ได้ทำ ถมที่ให้มันเท่ากันเนี่ย ตรงนี้ที่ยังไม่เท่ากัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาผมว่า ด้วยเวลาที่เรา จะทำการอัญเชิญฮีโร่บายไม่ใช่ <laughs> อัญเชิญโกเลมฮีโร่บายอะไรล่ะได้เวลาอัญเชิญโกเลมของเราออกมาแล้วครับทุกคน ได้เวลาอัญเชิญโกเลมของเรามาแล้วเหล็ก11ก้อนตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้อีก31ก้อน ฟักทองปึ๊บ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 โหใช้เยอะจริงพอไหมก่อนมันต้องใช้4อันพอแหละ1 2 3 4โอเค หลังจากนั้นก็ฟักทองผมไม่อยากใช้ฟักทองของผมตรงนี้เลย ผมมีเมล็ดฟักทองไหมเนี่ยอ๋อนี่ผมมีฟักทองอยู่โอเค เหมือนเราจะต้องทำเป็นรูปหน้าด้วย ปึ๊บ ปั๊บแล้วก็ได้เวลาอัญเชิญ1 2 3 4จงออกมาปกป้องพ่อซะ โกเลมตัวแรกของพ่อโอมเพียงนี่ไงเรียบร้อยหวัดดีลูกๆยินดีต้อนรับ ลูกพ่อบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดณเวลานี้ ฮีโร่บายมา มันอยู่ไหน เสียงอย่างนี้คือฮีโร่บายมามันอยู่ตรงไหนอะ โอเค ไม่ว่าผมจะปักทอสแค่ไหนนะผมก็รู้สึกว่าเวลากลางคืนเนี่ยมันก็มืดซะเหลือเกิน โอเค ถ้าโกเลมผมโดนสิงร่างได้นี่คือผมจะแบบแปลกใจมาก โอเคเรามีโกเลมอยู่ในบ้านละ โอเคทุกคนถ้างั้นสำหรับ part นี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันเป็น part ที่เราไปฟาร์มเหล็กแล้วก็มาทำโกเลมแล้วเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวผมจะทำอะไรก็อย่าลืมติดตามกันไปด้วยนะครับทุกคนบ้านเราก็ดำเนินการมาได้แบบ <laughs> เยอะมากๆแล้วมีรั้วบ้านแล้วเหลือแค่รั้วด้านหน้า นะครับแล้วก็รั้วด้านหลังที่เรายังไม่ได้ทำสำหรับ EP นี้ก็ไปแล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับทุกคน part ที่15แล้วนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไปละบ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์ไว้ให้ผมเหมือนเดิมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำ part ต่อๆไปนะครับทุกคนบาบุยครับจุ๊บมั่ว